เมื่อก่อนครับ รถสปอร์ตของ Honda จะดูเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเบื่อ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ CBR สามร้อย CBR ห้าร้อย หกห้าสิบ CBR พัน ดีไซน์นี่ต้องบอกเลยว่าอนุรักษ์นิยมมากเลยครับ แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ Honda ได้ออกแบบรถของเขาให้ดูน่าขี่มากยิ่งขึ้น เรามีทั้งรถสี่สูบยอดฮิตอย่าง CBR หกห้าสิบ อาร์ รถที่ไม่มีคู่แข่งใน segment อย่าง CBR ห้าร้อย อาร์ แต่ก็ชอบโดนไอ้พวก สามร้อย ซีซี สี่ร้อย ซีซี ค่ายอื่นท้าแข่งอะนะ ซูเปอร์สปอร์ตพี่ใหญ่อย่าง CBR พัน Triple R และ CBR พัน Double R และล่าสุดนะครับ น้องเล็กของค่าย Honda CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ก็เพิ่งได้รับการเปลี่ยนโฉมเปิดตัวใหม่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่ยังมีรถสปอร์ตอีกหนึ่งรุ่นที่ณปัจจุบันยังไม่ได้รับการเปลี่ยนโฉมและค่อนข้างน่าเป็นห่วงอย่างมาก นั่นก็คือ CBR สามร้อย อาร์ ดูเหมือนว่าจะเป็นรถลูกเมียน้อยของ Honda นะเนี่ย ในศูนย์นี้ก็ยังขายโฉมนี้อยู่เลยนะครับ
อ่ะตอนนี้เราก็จะไปขี่รถเล่นกันนะครับ ผมมากับท่อเดิมนะท่อเดิม ใส่ท่อแต่งกันทุกคันนะครับ มีผมท่อเดิมอยู่คันเดียว คันนี้ก็ท่อ เอส ซี คันนี้ก็ท่ออ้วนนี่คันนี้ก็ท่อหนู คนดี คนดีสีสังคมไม่เป็นมลพิษทางเสียงให้กับชาวบ้านนะชาวบ้านเขาจะได้ไม่ด่าเรา คันนี้ก็ยังใส่ท่อแวนเดิมมึงใส่หมวกอะไรมาวะนะ <laughs> หมวกโคตรเท่ เป็นไง เสียงเราแบบธรรมชาตินะครับ เฮ้ย feel นี้ได้เลยว่ะ อารมณ์เหมือนเพื่อนๆเคยดูคลิป สายตรวจไล่จับเด็กแว้นวะเออนี่ใช่เลยเนี่ย ใช่เลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนสี ซี บี อาร์ เราให้กลายเป็นสีน้ำตาล <laughs> ได้นะ เออ ฝนเริ่มลินว่ะอะไรวะ แดดออกแต่ฝนลิน
Wish we can turn back time to the good old days when our mama sing I still sleep when I was stressed out. Wish we can turn back time to the good old days when our mama sang I still sleep when I was stressed out.
Used to play pretend, give each other different names. We would build a rocket ship and then we fly far away. Used to dream about a space, but now they're laughing at your face, saying, wake up, you need to make money. Yeah.
ดึงชิบหายตะกี้แม่งดีดครับแป๊บเดียวก็ลอยเลย นิดเดียวเอง ขุมพลังของหนึ่งสูบสามร้อยซีซีนี่มันเยอะชิบหาย โอ้หลุมเยอะนะตรงเนี้ย เออเอาเข้าไปเอาเข้าไปอ๋อ รถเบนซ์วีคาร์ดใช่ คันโคตรใหญ่ ไงดึงดีจริงสูบเดียวเนี่ย เนี่ยแค่ดีดคัดมันก็ลอยอ่ะถ้าเป็น อาร์ สาม นี่ต้องใช้แบบสเตอร์เบอร์ใหญ่ๆสักหน่อยนะครับถึงจะทำอย่างนี้ได้ อืมเอาเอาเข้าไป ท่อดังกับเราท่อดังกับเรา โหไม่มีใครสนใจกูเลย เฮ้ยตาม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 แข่งเลยป้าแข่งแข่ง พานาเมล่านะเมื่อกี้ โอ้แรงจริงว่ะตัวนี้อ้าวไปละหมอไปละ ขยับไปใจก่อน
ขยับไปตรงที่ไม่มีบ้านคน
ตรงตรงไหนดี จะไปอีกบ่ เสียงเท่โพด เสียงอยากไล่ใช่ไหม ก็ ซี บี อาร์ ก็แดกกันสิครับน้องๆนี่นั่งขี่เลยนะครับ โอ้โหไม่เห็นโซนิกเลยครับ เอาหมอบหน่อยก็ได้เป็นพิธี เฮ้ยคันนี้แรงจริงว่ะ อย่าบังอาจมาท้าทายกับพลังหนึ่งสูบลูกโต บอกเลย พอเย็นแล้วรถซิ่งก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ ออกตัวครับออกตัวครับออกตัวครับ ออกตัวครับ ออกยังเหรอครับ
อ่าเขาดูรถอยู่ครับ
โอ้ออกตัวเป๋กันทุกคันเลยนะตายสิ โอ้เบนซ์อีคัส โยนมาโยนมา โอ้ยเหี้ย เอายางรั่วเฉย โอ้ยางรั่วเฉย ป่ะเดี๋ยวเราก็กลับกันก่อนดีกว่านะ ไปกันก่อนเลยไปเลย เดี๋ยวเราขี่ไปดูหน่อยดีกว่า โอ้โหดูเสียงยางดูดูเสียงยาง เสียงยางโคตรเท่เลย เสียงยางเสียงยาง เสียงยางโคตรเท่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปเถอะไปเถอะ เนี่ยเนี่ยข้อเสียของเออโอเค ข้อเสียของไอ้รถพวกท่อดังเนี่ยมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องอย่างนี้แหละ น่าสงสารจริงๆเลย เออ แมงบินเข้าปาก ขี่ต่อได้ไหมล่ะ
พี่รีบกลับไหมล่ะ
บอกไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
แล้วผมขี่รถพี่ไปเอาอะไรไหมพี่
ได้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 
แป๊บเดียว
ได้ได้ได้
ผมยืมรถหน่อยพี่
เอาเอาเลยเอาเลยไปครับขับรถดีๆครับผม
รถไปจังเรา
เกม มากลับมาจากทริปแล้ววันนี้ผมมีของดีให้ดูเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าแบตลิเธียมนะครับแบตลิเธียม ขอขอบคุณเพจ Viper Stand นะครับที่ส่งแบตลิเธียมมาให้ลองใช้ดูนะเพจเพื่อนกูเองนะครับนี่เลยครับแบตเอาให้เห็นเลยว่า กูใส่จริงกูใช้จริง เอา ขันไม่ออก อืม เอา เหี้ยละ ไขไขควงจีนแดงวะเนี่ยไขควงมึงหัวมึง บุบเลยโอ้โหกูต้องหาไขควงใหม่เลยให้ตายสิ หัวแฉกนี่หักเลยนะครับ มันเป็นไขควงที่แถมมากับเครื่องตัดหญ้า Lazada นะฮะ หักเลย แบตเดิมนี่ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะหนักสอง สองโลครึ่งมั้ง เนี่ยใส่แบตไปก้อนเดียวสามารถเอาน้ำหนัก ออกจากรถได้เกือบสองโลอ่ะ อุ้ยอุ้ยน็อตน็อตยายาไม่เอายา นี่ ออกให้ดูเลยนะครับว่าใช้จริงดูดิคราบถลอกปอกเปิกที่ผมใช้ นี่คือสภาพแบตที่ผมใช้มาสองเดือนนะครับ ผมไม่ได้ใส่แค่ ซี บี อาร์ คันเดียวนะใส่ทั้ง อาร์ สาม ใส่ทั้งบักจอก มาเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาเริ่มจากแบตเดิมนะครับ ใส่ลงไป เพื่อนๆเดาดูว่า มันหนักกี่โลนะคอมเมนต์ไปเลยเดี๋ยวนี้คอมเมนต์ยังอ่าโอเคคอมเมนต์แล้ววางฟุบ เลขที่ออกนะครับหนักสองกิโลครึ่งนะครับโอ้ยโคตรหนักเลย อ่ะเดี๋ยวเราเอาลงมา ทีนี้เราจะมาใส่ แบตลิเธียมของยี่ห้อ Viper กันนะครับว่ามันจะหนักแค่ไหนกัน ฟึบ นี่โอ้โห ไม่ถึงหนึ่งโล แปดขีดนะฮะ เบามากโอ้ตอนแรกนึกว่าเจ็ดสงสัยจำผิดแปดขีดนะครับ แต่จากที่ลองมาเนี่ยถ้าใส่รถเล็กมันจะเห็นผลดีกว่านะครับรู้สึกว่าใส่ในรถเล็กมันให้ความรู้สึกที่คุมง่ายกว่าใส่ในรถใหญ่นะครับรู้สึกว่าท้ายมันเบานะถ้าใส่รถใหญ่อาจจะเออ ต่างนิดเดียวนะครับต่างไม่เยอะแต่ใส่รถเล็กนี่ผมบอกเลยว่า บิดเป็นมานะครับเพราะแบบผมรู้สึกว่าภาระที่น้ำหนักมันจะไปลงที่แบตนะฮะมันน้อยลง ย้ำอีกรอบว่ากูใช้จริงใช่ไหมพวกนี้แม่งถลอกปอกเปิกหมดแล้ว ใช้จริงใช้จริงๆโดยรวมเนี่ยผมถือว่าใช้ดีนะครับยังไม่พบปัญหาอะไรแต่ก็ที่ผมบอกไปนะครับขอตินิดนึงในตรง เนี่ยสวิตช์นี้นะครับว่าอาจจะมีการหลบมุมนิดหน่อยหรือไม่ก็ให้มันเป็นหลุมเป็นแอ่งลงไปข้างล่างนะครับมันจะได้ไม่ชนกับพวกกล่อง กล่องใส่แบตนะฮะ เนี่ยมีแค่นี้แหละครับที่ผมจะติ ตัวที่เพื่อนผมให้มานี่เป็นตัว prototype นะครับมันยังไม่ใช่ตัว product product นะฮะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจไปติดตามที่เพจ Viper Stand ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเร็วๆเนี่ยมันจะมีตัวที่ทำออกมาขายนะครับจะได้รับการปรับปรุงแก้ไขแต่ตัวเนี้ยยังเป็นตัว prototype prototype นะทุย prototype เป็นตัวทดสอบอยู่นะครับยังไม่ใช่ตัวที่ออกมาขายจริง ถ้าใครสนใจ ติดตามที่เพจ Viper ได้เลยครับราคานี่ผมบอกเลยว่าว้าวแน่นอน ไม่ถึง สองพัน อะไม่ถึง สองพัน แบบนี้ จบแล้วช่วงเวลาขายของขอบคุณครับ